ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภานานาชาติเพื่อการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน ICCIDD ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองสดุดีพระเกียรติคุณ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องด้วยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในการวินิจฉัยปัญหาและพระราชทานแนวทางการควบคุมป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน ทรงแนะนำให้มีการสร้างเครื่องผลิตเกลือเสริมไอโอดีนทรงสนับสนุนให้มีการศึกษาเส้นทางเกลือ รวมทั้งพระราชทานเกลือเสริมไอโอดีนให้กับประชาชนด้วย ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลกที่ได้รับรางวัลดังกล่าว คณะรัฐมนตรีจึงได้ลงมติเห็นชอบให้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันไอโอดีนแห่งชาติ โรคขาดสารไอโอดีนเป็นโรคร้ายแรงโรคหนึ่ง คนที่เป็นโรคดังกล่าวจะมีความพิการทั้งทางร่างกายและสมอง หากประชากรในประเทศใดเต็มไปด้วยคนเป็นโรคขาดสารไอโอดีน ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตด้อยลง เป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงต่อการพัฒนาประเทศชาติ หากแต่ด้วยพระบารมี ประเทศไทยจึงประสบความสำเร็จในการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนการที่ทรงห่วงใยพระสกนิกรนำมาซึ่งพระอาการประชวรจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจยังอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ต่อเนื่องหลายปี ทรงติดเชื้อไมโครพลาสมาจึงทำให้พระองค์ทรงพระประชวรด้วยโรคพระหทัยเต้นไม่ปกติ ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อพระสกนิกรของพระองค์ด้วยน้ำพระราชหฤทัยบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง